เมื่ออยู่ในท้องของแม่เรา แม่ทุกข์แม่เศร้า แม่เฝ้าระวังเหลือหลาย เผ็ดหวานมันเปรี้ยวแม่เคี้ยวแล้วยังต้องคายกลัวเผ็ดจะไปทำลายทำร้ายสายเลือดในครรภ์ ลูกเกิดมาแล้วเหมือนแก้วใจ เลือดรินยุงไต แม่ปัดแม่ไขว้แม่กัน ประแป้งจนทั่วด้วยกลัวตัวลูกจะคัน แม่เฝ้าเต็มคืนเต็มวันบุญคุณนั้นแม่ ไม่เคยทวง ย่างสวยเรียนแม่เพียรหาเงินส่งให้บางทีนั้นเงินที่ได้ จากเหงื่อใครและน้ำตาร่วง ผิดถูกชั่วดี แม่ชี้ให้รู้ทั้งปวงโตแล้วแม่ยังต้องห่วงเฝ้าห่วงลูกดังชีวิต นี่คือรักแท้ของแม่ เรา จะหาได้เล่าเทียบเท่าบุญคุณแม่ นี้ แม่ควรพักผ่อนนั่งนั่งนอนนอนเสียที จะตอบแทนคุณที่มีอย่างพอเพียงหาเลี้ยงแม่ เอง ย่างสวยเรียนแม่เพียรหาเงินส่ง ให้บางทีนั้นเงินที่ได้ จากเหงื่อใครและน้ำตาร่วง ผิดถูกชั่วดี แม่ชี้ให้รู้ทั้งปวงโตแล้วแม่ยังต้องห่วงเฝ้าห่วงลูกดังชีวิต นี่คือรักแท้ของแม่ เรา จะหาได้เล่า เทียบเท่าบุญคุณแม่นี้ แม่ควรพักผ่อนนั่งนั่งนอนนอนเสียที จะตอบแทนคุณที่มีอย่างพอเพียงหาเลี้ยงแม่ เอง
ผ่านไปนะครับสำหรับการแสดงชุดที่สามนะครับชื่อว่ารักแท้คือแม่เรานะครับ จากน้องๆนาฏศิลป์สุวรรณศิลป์เช่นเดียวกันนะฮะต่อไปจะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งกันในค่ำคืนนี้นะครับ การแสดงชุดที่สี่นะครับชื่อชุดว่าต้องใช้สองมือนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วติดตามชมได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราด้วยครับ